นี่เชฟ
จ๋า
นี่มึงกำลังสอนเขาทำเมนูไฮโซฉบับสิ้นเดือนนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูจากส่วนผสมแล้วแบบว่ารวมร่างกันเรียบร้อยคือแบบ กินหรูอยู่ดีฉบับสิ้นเดือนได้เลยนะ
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
ครับสวัสดีครับกลับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่าย GoShitKitchen นะครับวันนี้กลับมากับ อี พี ใหม่ขอจดหมายจากทางบ้านเลยครับผม
สวัสดีค่ะ พวกเรา dtac เน็ตทำกิน dtac เน็ตทำกิน คือโครงการที่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ สามารถขายสินค้าได้อย่างเป๊ะปังไปกับพวกเรา dtac เน็ตทำกิน สำหรับวันนี้ขอแนะนำน้ำพริกบ้านทนายค่ะ น้ำพริกบ้านทนายคือหนึ่งในผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จกับการอบรมกิจกรรมกับเรานะคะ สำหรับวันนี้น้ำพริกบ้านทนายขอส่งต่อให้กับเชฟแชมป์เพื่อนำไปรังสรรค์เมนูแบบอร่อยมักง่าย แล้วเราจะรอทานนะคะ
อืม นี่ครับผม น้ำพริกบ้านทนายนะครับ เป็นน้ำพริก ที่ประสบความสำเร็จจากโครงการเน็ตทำกินของ dtac นะครับผมจะเอาน้ำพริกตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นเมนู อร่อยมักง่ายของเราในวันนี้นะครับผม ซึ่งเมนูที่ผมคิดมาแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะทำสองเมนูเลยจากน้ำพริก ที่มีนะครับมาให้หลายๆตัวอย่างแรกที่ผมเลือกคือน้ำพริกตาแดงนะครับผมน้ำพริกตาแดงผมจะเอามาทำเป็นตับไก่ปาเต๊ะทานกับขนมปังโดยใช้น้ำพริกตาแดงนะครับและเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นน้ำพริกแมงดานะครับผมจะทำสปาเกตตี้ผัดน้ำพริกแมงดากับซีฟู้ดนะครับ ง่ายแค่ไหนอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเชิญรับชมต่อได้เลยครับ ครับผม เริ่มแรกนะจากที่แนะนำไปเราจะใช้น้ำพริกตาแดงทำตับนะครับผมตับบดปาเต๊ะตับบดปาเต๊ะอ่ามันเป็นอาหารจากทางฝรั่งเศสนะครับเอาตับมาผัดกับเนยแล้วก็ใส่ครีมเข้าไปแล้วก็ปั่น เอาไว้กินกับขนมปังเช้าๆกับกาแฟนะครับถ้า บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่วันนี้เราจะมาแดปทานกับน้ำพริกให้ตับบดเนี่ยมันมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็ออกเผ็ดเล็กๆนะครับผม นี้เดี๋ยวจะมาสอนเตรียมตับนะตับนะครับมันจะมาในลักษณะของเป็นกลีบกลีบสอง สอง part อย่างนี้นะปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องเอาออกมันจะเป็นพวกเยื่อขาวๆตรงนี้ ไม่เอานะครับเวลาถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตับมีรสขม ไม่อร่อย แล้วมันจะมีพวกที่เป็นท่อเป็นหลอดเลือดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราแยกกลีบสองกลีบก่อนที่อยู่ข้างๆออกก่อน ปุ๊บ แล้วเรามองว่ามันมีเยื่อขาวๆอะไรไหม เราเอามีดเกี่ยปุ๊บตัด ไม่อยากให้เสียเนื้อตับเยอะนะครับ ปาเต๊ะเนี่ยจะต้องอมีรสคาวของตับน้อย แล้วก็ ความขมก็จะน้อย มันจะมีความมันแล้วก็ความนัวๆในรสของตับ ดังนั้นเนี่ยปาเต๊ะเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของเยื่อ แล้วก็เขาจะต้องล้างตับด้วยนมตามขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าพี่ก็จะหั่นตับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ นะเทคนิคการทำตับนี้นะครับ เราจะแช่นม นมเนี่ยมันจะช่วยล้างคาวตับนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำตับเนี่ยเราจะไม่ผัดไฟแรงมาก ดังนั้นถ้าเราไม่ล้างคาวนมเนี่ย จะทำให้หนึ่งให้ขม แล้วก็ตับจะเหม็น เราจะแช่นมทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง นมเนี่ยตับครึ่งโลเนี่ยพี่ใส่นมแค่ห้าสิบถึงร้อยจริงๆแค่นิดหน่อยพอนะครับ แค่พอท่วมตับแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเทน้ำออกแล้วก็ล้าง อ่า เดี๋ยวเรากลับมาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะล้าง ตับที่แช่นมไว้นะ เดี๋ยว ตามมาที่ซิงค์เลยนะครับ เอานมออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างน้ำเปล่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาผัดตับกันนะ อย่างแรกนะเปิด พี่เพิ่งเปิดเตานะเดี๋ยวเปิดให้มันร้อนก่อนเดี๋ยวเราจะผัดตับ กับเนยแล้วก็เกลือพริกไทยนะครับ เนยเนี่ย วันนี้พี่ใช้ตับประมาณครึ่งโลนะพี่จะใช้เนยประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม ซึ่งเวลาเราผัดเราก็จะผัดส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้ใส่ตอนปั่น จะเป็นเนยกึ่งละลายกึ่งกึ่งนิ่มกึ่งกึ่งแข็งนะครับ ไอเมนูชิคเก้นปาเต้เนี่ยมันเป็นเมนูที่จะต้องใช้เนยเยอะนะ พอลงเนี่ยอย่าให้ลงไฟแรงนะครับเพราะว่า ตับปริมาณเนี้ยพอลงปุ๊บเดี๋ยวอุณหภูมิมันจะตกลงไปปุ๊บเราก็เบาไฟลง
เชฟครับแปลว่ากระทะต้องตั้งมาให้ร้อนๆก่อนเลยใช่ไหม
ประมาณหนึ่งใช่
อ่า
อ่า เติมเนยเข้าไปตรงกลางนะครับ ที่จะเติมเนยเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วจะใส่น้ำพริก แมงดา โอ้ไม่ใช่สิต้องบอกน้ำพริกตาแดงนะครับผม ถ้าเป็นช้อนชาเนี่ย ใช้แค่ประมาณ ช้อนชากว่าๆอันนี้ อ่าช้อนชาพูนๆนะอันนี้พี่ใช้เป็นช้อนโต๊ะแต่กะเอา แล้วก็ผัด ตรงที่ระวางเนย ให้มันละลายไปกันเนยนะครับ และระหว่างที่ตับยังดิบอยู่นะครับใส่เกลือและพริกไทย อ่าพริกไทยมาก่อน เกลือนิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชากะกะเอา ด้วยฟีลลิ่งนะครับ เดี๋ยวเกลือพริกไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ตายตัวเราจะชิมตอนที่ บดแล้วก็ได้ชิมจากเครื่องปั่นแล้วเราก็ถ้าอยากได้เค็มกว่านี้หน่อยแต่เวลาเติมเนี่ยเราจะต้องจำไว้ว่าตับบดเป็นอาหารที่ทานเย็น ทานตอนที่มันเย็นแล้วนะครับเวลาที่มันเย็นแล้วมันจะเค็มขึ้นดังนั้นการเติมเกลือเราก็ต้องระวัง ที่จะใส่เนยเพิ่มเข้าไปอีกน้อยหนึ่งนะฮะ เมนูนี้บอกเลยครับเนยจะเยอะ จริงๆปาเต๊ะเนี่ยเหมือนเรากินเนยทาขนมปังแต่เป็นเนยรสตับอ่ะ อ่า เดี๋ยวพี่จะชิมนะฮะว่าน้ำพริกพอแล้วหรือยังอาจจะเติมสักครึ่งช้อนชานะครับ ช้อนชิม มีทางบ้านบอกพี่แชมป์ครับเวลาทำอาหารพี่แชมป์ใช้ช้อนเปลืองมากเลยครับ ชิมทีก็ล้างทีหนึ่งนะฮะ ฮะใช่ ขอน้ำพริกหน่อยหนึ่งถ้าลงไปเราพยายามยีมันให้ละลายนะครับ เนี่ยตอนนี้ตับเริ่มสุกแล้วเราจะไม่ผัดนานมากนะครับยิ่งผัดนานใช้ไฟแรงมากมันก็จะขม นะถามว่าแรงเนี่ยตอนนี้เร่งไฟกับเตาแรงเกือบสุดแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเราต้องการแค่มันบุ๋งบุ๋งเบาๆผัดตับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั่นตับกันนะครับอ่า มา จริงๆเนี่ยมองเผินๆเนี่ย ยังก็แกง หาทัพพีอยู่ อ่าเนยนะครับพี่จะใส่เข้าไปมันเป็นเนยที่ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ช้อนหนึ่งก่อน เราจะไม่ปั่นหมดเลยนะพอปั่นหมดปุ๊บถ้าใส่ไปทีเดียวอ่ะมันด้วยความที่ว่ามันจะเหนียว มันจะทำให้ปั่นไม่ทั่ว เราก็จะปั่นใส่ไปเรื่อยๆ ใส่เนยปุ๊บแล้วก็หย่อนนมมันนะครับประมาณห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้กะๆเลยนะ ปุ๊บนิดนึง
เชฟแสดงว่าเนยคือตัวประสานเนื้อระหว่างตับกับ
ถูกต้องครับ
เครื่องปรุงทั้งหมดเรา
ใช่ครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นปาเต๊ะเขาจะใช้ครีมใช่ไหมแต่ผมไม่ใช้ครีมเพราะว่ารสชาติครีมเนี่ยมันจะเข้มมาก มันจะมันมากมันจะไปกลบรสชาติ ตัวน้ำพริก เราเปลี่ยนมาใช้นม พอแล้วไม่เล่นแล้ว
เชฟ ถ้าปัดเนี่ยเหมือนแค้นอะไรที่บ้านมาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เลยเก็บกดมาชัด
อ่ากิ้งมันนิดนึงปุ๊บอ่าแล้วเราก็เติมเข้าไปอีก
เหมือนเหมือนเชฟเหยียบ quarter mile นะเนี่ย แล้วเราใช้เนยแบบอุณหภูมิห้องได้ไหมเชฟแบบเนยเหลวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับแต่ว่าคือขั้นตอนนี้พี่อยากได้เนยที่เย็นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับโอ้แข็งมากเอาเนยที่กึ่งนิ่มกึ่งเย็นเพราะว่ามันจะช่วยลดอุณหภูมิตับด้วย เพราะเราไม่ได้ทิ้งให้ตับเย็นแล้วปั่นไง อ่ นี่มันจะค่อนข้างอุ่นๆอยู่
ไม่ไม่
ทิ้งไว้นานก็ไม่ดีเพราะตัวตับมันจะคุกกิ้งต่อมันก็จะขม
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนตับแตกใช่ไหมเชฟ
ใช่นี่แหละคือที่มาของคำว่าร้อนตับแตกถุยบ้า ให้กูเคลิ้มนะ ดูความเนียนนะครับได้แล้วยัง เดี๋ยวพอเวลาเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยมันจะเซ็ต ตัวอย่างนี้
เออจริงมองไกลๆนึกว่าแบบชาไทย
ชาไทยปั่น
นี่นี่คือเรามันต้องเย็นก่อนใช่ไหมถึงกินได้
ใช่มันจะกินกินแบบเย็นๆกินแบบเหมือนเหมือนเรากินเนยอ่ะเออ
โหงั้นงี้ทำเก็บไว้ทั้งชามนี่กินได้ทั้งเดือนเลยป่ะถ้าเก็บดีๆอ่ะ
ใช่ เอาตู้เย็นนะครับโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปทำเมนูสปาเกตตี้น้ำพริกแมงดาต่อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟขอนิดนึงต้องแช่นานเท่าไหร่ถึงเซ็ตตัวแล้วกินได้
เอาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะแต่จริงๆถ้า freezer นี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ช่องธรรมดาสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ ครับอย่างที่ว่านะเทปนี้เราจะทำสองเมนู เมนูที่สองจะเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดกับน้ำพริกแมงดาเดี๋ยวพี่จะขึ้นอัตราส่วนของสปาเกตตี้ไว้ตรงนี้นะครับ ดูได้เลยครับแต่วันนี้พี่จะทำไปสองที่จะทำให้ดูสองที่พี่จะสอนกะอย่างแรกเลยจะต้มเส้นเนี่ย จะสอนกะเวลาถ้าเราอยู่คนเดียวหรือสองคนน่ะ เออเราซื้อสปาเกตตี้เส้นเปล่ามาเราจะกะยังไงนะสปาเกตตี้เส้นยาวจะเบอร์สองเบอร์สามก็ได้นะครับให้เราทำมืออย่างนี้นะ แล้วก็วงมาอย่างนี้ ข้อนิ้วโป้งปึ๊ก นี่คือปริมาณสปาเกตตี้สำหรับหนึ่งคนที่จะกินหนึ่งคนที่จะกินนะ เนี่ย ประมาณนี้
โอ้
นี่คือหนึ่งคนกิน
เชฟ ทำเมื่อกี้คิดดีไม่ได้นึกว่านั่นขนาดของเชฟ
ไม่ใช่แล้วส่วนเนี้ยพี่จะทำสองคนกินสองคนกินคืออะไร คือนิ้วบรรจบกับตัวตรงปลายนิ้วโป้งนะครับถ้าเป็นหนึ่งคนกินก็คือบอก ตรงข้อตรงนี้นะ
เอาแล้วถ้าตะกาครับเชฟ
ถ้าตะกะก็ทำอย่างนี้เลย นี่ประมาณทั้งห่อเลย กินหมดปะล่ะ อืมเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าต้มเนี่ยเส้นมันจะขยายออกประมาณเท่าหนึ่ง อ่าพี่กะว่าทำสองที่นะครับก็ตามที่กะไว้นะครับ อันนี้นิ้วชี้อยู่ที่นิ้วโป้งนะประมาณนี้นะต้มน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวจะลงนะครับ ปุ๊บ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อ่า แล้วก็ ต้มเลย มาเดี๋ยวมาหั่นของกัน อย่างแรกนะก็หั่นผักก่อนนะ ก็ใช้ประมาณสองที่ใช้ประมาณสักครึ่งลูก อ่า ปลายขั้วออกนะครับ ไม่ต้องเต๋าใหญ่มากนะครับ
เชฟเห็นหัวหอมแล้วนึกถึงมุกหนึ่งพอดีเลยเมื่อวาน
มุกไหนครับ
ไปอ่านเจอ ในทีมเนี่ยแหละส่งมาให้ดูเขาบอกว่าอะไรนะ
อืม
เอ่อ หัวหอมเป็นสิ่งที่ทำให้คนร้องไห้ได้ แปลว่ามันไม่รู้จักมะพร้าวหรือทุเรียน
อืม ทำไมครับ
เขาเคลี้ยงใส่หัวแล้ว กูต้องร้องไห้อะ
เล่นมุกอะไรของพวกมึงเนี่ย
เออ
อ่าผมใส่ป่าใส่กระทะไปเลยนะหัวหอมครึ่งลูก มันจะผัดประมาณสองทีใช้กระทะใบใหญ่ไปเลย
เฮ้ยพี่แต่ผมอะร้องไห้นะพี่เวลาหั่นหัวหอมอะ
มะเขือเทศ ทำไมครับ ทำไมก็ร้องทำไม
เมื่อ เมื่อวานพ่อหั่นหัวหอมพี่
ยังไงครับ
หัวหอมเป็นหมาที่ดีนะพี่
นะ หัวหอมเป็นหมาที่ดีคืออะไรวะ
ฮะหมาชื่อหัวหอมพ่อเป็นหมาหัวหอม
ไม่เก็ต <laughs> กูไม่เก็ต
เห็นมุกฝรั่งมันเล่นไง
อ๋อเหรอมุกฝรั่งนี่อย่าไป อย่ามั่วมุกคนไทยอ่ะอันนี้มะเขือเทศนะหั่นเต๋าใหญ่ๆไปเลย อืม เรียบร้อยมาเรามาทำกุ้งก่อนนะครับ อย่างที่พี่เคยสอนเออแต่เทปเก่าก็ไม่ได้สอนนะสอนใหม่ก็ได้ กุ้งนะครับมาอย่างนี้ปุ๊บวันนี้เราจะใช้แต่ตัว หัวอาจใช้ด้วยก็ได้ นี่เราดึงก่อนนะหัวออก นับ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่สามนะจ๊ะข้อที่สามพี่หักกลึกกลึก แล้วพี่ก็นวดมันนิดนึงแล้วก็ดึง จึ๊บหลุดเลย
อันนี้เราใช้กุ้งอะไร
เป็นกุ้งกุลาดำนะครับผม อ่าอุ้ยลืมไปวันนี้เราจะเก็บหางเสือกดึงออกหมดเลยแล้วพี่ก็ผ่าหลังวิธีผ่าหลังนะผ่าแค่ประมาณสามข้อพอเพราะอะไรถ้าเราผ่าหมดปุ๊บกุ้งเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อแล้วจะมีเป็นแผ่นบางๆที่อยู่ตรงขวางถ้าเราผ่าปุ๊บเราหั่นเนี่ย เวลาที่เราผัดเนี่ยมันจะรัด พอถ้าเราไม่มีตรงเนี้ยรัดกุ้งเราจะกินรู้สึกเนื้อมันไม่เด้งแต่ถ้ามีตรงเนี้ยรัดอยู่เรากินแบบกุ้งเด้งๆกรอบๆเป็นเทคนิคครับคือผ่าหลังเราผ่าแค่ประมาณ สองถึงสาม ช่องพอแล้วเราก็เอาเส้นออก อ่าเมื่อกี้ผมลืมไปว่าจะใช้กุ้งแบบไว้หางถ้าไว้หาง เอาหัวออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับเป็นปลาหมึกปลาหมึกขาวนะดึงออกนะครับ มันจะมีกระดูกบางๆอยู่แล้วเอาออกมาด้วยตรงเนี้ยเอาออกมันจะเป็นแบบ เป็นดีปลาหมึกเล็กๆดึงออกมา แล้วก็ ตรงหนวดเนี่ยมันจะมีเขี้ยวมีปากของมันอยู่ ตรงนี้นะเราหงายแล้วก็ เอามีดตัดปุ๊บ มันอันนี้คือปาก ซึ่งบีออกมาก็จะเป็นเขี้ยว ตรงนี้ถ้ากินเข้าไปคือถามว่ามันมันกินได้ไม่ได้แต่มันก็จะแทงปากเจ็บๆเล็กๆคันๆอ่า หืม
ปากปากกับใจไม่ใช่ปาก
ใช่ หั่นเป็นแว่นนะครับปลาหมึก
เชฟ
ครับผม
เห็นหนวดปลาหมึกนะต้องให้เชฟเล่นมุกหนวดปลาหมึก
อืม
แต่เซ็นเซอร์ได้นะเล่าให้เขาฟังหน่อยสิเฮ้ยเป็นมุกที่ผมผมขอนำภูมิใจนำเสนอมากฟังครั้งแรกแล้วแบบสตันไปนิ่งๆอ่านเชิญ
<laughs> คืองี้ คืองี้ น้องผมเนี่ยเออ เป็นเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนหนึ่ง <laughs> ก็จะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงใช่ไหมทีเนี้ย
คือคือต้องคือต้องเล่านิดนึงว่าเชฟมีน้องสาวอ่า
อ่าแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็จะเล่นมุกว่าเฮ้ยมึง มีปลาหมึกมีนะเฮ้ยมึงหนวดปลาหมึกอย่ากินนะกินแล้ว เหม็นจริงเหรอเพื่อนทุกคนก็ไม่กินเลยแต่ไอคนพูดอ่ะหยิบขึ้นมากินเอ้าเฮ้ยเหม็นเหรออ๋อกูล้อเล่น <laughs> นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนตัดคู่แข่งอ่ะ อ่าอันนี้ มันกุ้งนะครับ ก็ใช้มือเลย เพราะว่ามันเพราะว่ามือ พี่ชอบใช้มันกุ้งเพราะว่า มันอร่อยและกลมกล่อม นี่แหละมันกุ้งของดี ของที่เชฟต้องการ
spoil ไว้ตรงนี้เลยได้ปะเดี๋ยวมันต้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจะมีทริปนอกครัวให้ดู
ว่า คลิปนอกครัว
อ่าเราจะมีทริปนอกครัวกันเร็วๆนี้นะครับติดตามชมกันได้นะครับ
อ๋อ ครับผม อ่า
รับรองว่าแขกรับเชิญที่ไปกับเชฟเนี่ยพิเศษ
พิเศษยังไงครับผม
บอกแค่นี้แหละพิเศษ
จะเตรียมอีกอันหนึ่งก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะฮะ เราจะซอยเอาไว้เอาไว้แต่งจานด้วยเอาไว้โรย แล้วก็ จะเอาไว้ใส่นะฮะ
ใบเลื่อยนี่คมไหมครับ
คมมากจริงๆบางคนเขาก็ชอบเรียกผักชีฝรั่ง บางทีไม่ก็ผักชีผมเรียกง่ายๆนะผักชีใบเลื่อยเพราะมันจะหยักๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดสปาเกตตี้นะฮะอันนี้ก็จะมีหัวหอมใหญ่ กับ มะเขือเทศที่เราหั่นไว้เปิดเตาเลย ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็เปิดตัวดูดควันด้วยแน่ไม่ลืมไม่ลืมวันนี้ไม่ลืม
เชฟครับผัดกับน้ำมันเนี่ยถ้าเป็นน้ำพริกอย่างเงี้ย
ครับผม อืม
อ่ามันต้อง มันต้องใช้ถ้าใช้น้ำมันมะกอกคือเราสามารถใช้แบบ
ถ้าใช้น้ำมันมะกอกให้ใช้เป็นแบบว่าเป็น
อะไรยังไง
light เป็นพอมัสนะครับ อย่าใช้ตัวเข้มข้นเพราะว่ามันจะไปตีกับกลิ่นน้ำพริก
อ่า
น้ำมันพืชได้ก็ดีวันนี้ใช้น้ำมันพืชใส่แค่ประมาณช้อนโต๊ะพอ
โอเค
นะครับ วันนี้เราผัดเส้นสปาเกตตี้สองที่นะครับใช้ประมาณสองช้อนชากะเอานะครับผมกะเอาสองช้อนชานะครับก็เกือบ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 ช้อนโต๊ะแหละ ใส่เข้าไป ผัดเหมือนผัดเครื่องแกงอ่ะ อ่า เราผัดจนกระทั่งตัวน้ำพริกเนี่ย มันเนียนสลายไปนะครับ เคลือบกับตัวนี้ แล้วพอผักสุกเดี๋ยวเราจะลงพวกเครื่องซีฟู้ดกัน อ่า เสร็จแล้วเราก็ลงกุ้งกับหมึก เมื่อกี้ไป เร่งไฟนะครับ เดี๋ยวพอเราผัดเสร็จแล้วเนี่ยถอยด้วยเราผัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาขึ้นเพราะว่าเราไม่อยากให้พวกซีฟู้ดโดนไฟนานๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็ง โดยเฉพาะปลาหมึกเนี่ย กุ้งก็ ให้พอสุกแล้วก็เอาขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตอนท้ายอีกทีนะครับ อ่า ระหว่างนี้ลงเกลือกับพริกไทยนิดนึง วันนี้เรามีน้ำพริกที่เข้มข้นและอร่อยแล้วเราปรุงรสแค่เกลือกับพริกไทยพอ สำหรับ เมนูอาหารเนี้ยยืดหยุ่นได้นะถ้าใครชอบน้ำกลิ่นน้ำพริกเผ็ดๆแรงๆเติมอีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพอตอนเราผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมว่าน้ำพริกพอไหมไม่พออย่าลืมเพราะว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่มันสามารถยืดหยุ่นได้นะฮะ ทำอาหารให้สนุกมีความสุข และไม่ต้องไปคิดอะไรมากอ่าซีฟู้ดอยู่นี่แล้วเราก็เอาเส้นลงเลย ผมใส่น้ำร้อนเข้าไปนิดนึงเพราะว่าเวลาผัดแล้วเนี่ย มันจะไปกระจายตัวน้ำพริกกับตัวน้ำซีฟู้ดที่ผัดเข้ามาแล้วก็ทำเป็นตัวกลางพายซึมเข้าไปในเส้นนะครับ เร่งไฟเลยฮะ ขอชิมนิดนึงนะครับ ขอเติมน้ำพริกหน่อยอืมแต่น้ำพริกเขาอร่อยนะ หอม ใส่ไปอีกเปื้อนใหญ่เลยจริงๆผมพอจะกินรสจัดได้ เราหามุมยีน้ำพริกก่อนนะครับสามร้อนเข้าไป ดีกับน้ำพริกนิดนึง ให้น้ำพริกมันละลาย นี่สิคือสิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวพอมันได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ไปเว้นไว้หน่อยเอาไว้แต่ง ใกล้จะจบแล้ว เอาซีฟู้ดกลับเข้าไป อืมน่ากินซะยิ่งกระไร อืมอืม เสร็จแล้วครับผม มาลงจานเลยดีกว่า อ่ะลงจานเลยดีกว่าอ่าสปาเกตตี้ได้แล้วนะครับ อืมหอมมาก อือหือ
มาก
มัน
หอมมากหอมมาก
หอมหอมมาก
โอ้โหกลิ่นน้ำพริกแมงดาโดดมาก
แล้วมันเข้ากับซีฟู้ดได้ดีนะเพราะเวลาผัดนะพวกน้ำหอยน้ำกุ้งมันกุ้งอะ มันเข้ากันได้ดีมาก เอากุ้งออกนะเอากุ้งตั้งโชว์ไว้ อย่ามันโดนอย่างอื่นบดบังนะแล้วก็โรย
เมื่อกี้เห็นภาพสโลว์กุ้งกำลังสไลด์ลง
ต้องสไลด์ลงต้องมีเพลง ฮาวายไฟโอ ด้วยนะ
ทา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  ทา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 พอ จริงๆอ่ะอยากปิดนะแต่ยังปิดไม่ได้ปิ้งขนมปังก่อนโอ้โหมันจะไม่สมบูรณ์เลย เดี๋ยวพี่จะมาสอนเทคนิคปิ้งขนมปังอยู่ ตอนนี้เราเคยได้ยิน เครื่องปิ้งขนมปังยี่ห้อโมวิด้าอะไรนะยี่ห้ออะไรนะโก้
เออเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเป็นเครื่องปิ้งขนมปังจากเกาหลีที่ว่าปิ้งออกมาแล้วอร่อยเทพเหมือนแบบ
อ่า
คือ
เดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้ดู
คือ คือคืออร่อยเทพแบบว่าถึงถึงทีมทีม production นะครับใส่ไอ sound แบบว่าเหมือนเสียงสวรรค์อะ
ขนาดเลยมา
อย่างเงี้ย
เครื่องปิ้งจากญี่ปุ่นครับ
เออ
เดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิค
พี่
ญี่ปุ่นเหรอ
ง่ายๆเนาะ
เออ
ตกลงญี่ปุ่นหรือเกาหลี
อ่า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ตกลงกันญี่ปุ่นหรือเกาหลีเดี๋ยวจะสอนแล้วอ่า อ่า ขนมกระทะนะวางไปแล้วเราฉีกเอาฟอกกี้ฉีกนะตรงข้างอย่าพยายามอย่าให้โดนขนมปังนะแล้วเอาฝาปิด เพราะหลักการของเครื่องปิ้งขนมปังนั้นคือการปิ้งแล้ว มีไอ้น้ำเลี้ยงข้างในทำให้ผิว ไหม้แต่ข้างในเนี่ยยังเขาเรียกว่ายังมีความชุ่มชื้นยังนุ่มอยู่นะ
คือเชฟกำลังบอกว่าเชฟกำลังบอกว่าขนมปังปิ้งที่อร่อยคือขนมปังที่ข้างในยังชุ่มเหมือนไม่ได้ปิ้งแต่ข้างนอกกรอบแล้วเหมือนถูกปิ้ง
กรอบนอกนุ่มใน ใช่ใช่ ใช่
โอเค
อันนั้นคือจุดเด่นของเครื่องปิ้งโมวิด้าเพราะว่ามันจะมีช่องเล็กๆที่เอาไว้ใส่น้ำ อ่าปุ๊บ นี่ดูนะมันยังกรอบอยู่หน้ากรอบแต่ว่ากดเข้าไปมันมีความนุ่มเลย อ่าเห็นไหม แล้วก็ปิดฝาไปเงี้ย ครับเสร็จแล้วเนาะ จากสองเมนูของวันนี้วันนี้เทปเดียวสองเมนูเลย พี่อยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งกับน้ำพริกบ้านทนายคืออันเนี้ยเอาตรงๆว่า มีคนติดต่อมาให้ชิมเนี่ย ชิมเราก็เฮ้ยเอาตรงๆนะ มันอร่อยมันมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอมอร่อยแต่ ที่มาทำวันนี้พี่คิดว่ามันเป็นมากได้กว่าน้ำพริกคลุกข้าว ซึ่งมันก็จริงเว้ยมันทำ product ออกมาอย่างอื่นผมเอามารังสรรค์เมนูอื่นที่อร่อยมากกว่านี้ แล้วก็อยากจะฝากตัวน้ำพริกนี้ถ้าใครชอบหรืออยากทานเนี่ยสามารถเอาชื่อน้ำพริกบ้านทนายเนี่ยไป search ใน Facebook ได้เลย นะครับสนับสนุนเลยครับของอร่อยอย่างนี้ครับกับโครงการ dtac ทำกินนะครับ
เน็ตทำกิน
เอาเน็ตทำกินเหรอไม่ใช่ dtac ทำกินเหรอเห็นสีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้าเสื้อก็ฟ้านี่มา dtac เต็มที่เลยขอโทษนะครับเน็ตทำกินครับน้ำพริกบ้านทนายขอบคุณมากครับขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ
ไปกินแล้ว
จะกินแล้วไม่ไหวแล้วแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ YouTube Facebook Twitter กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอฝากด้วยนะคะสำหรับโครงการ dtac เน็ตทำกินค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะใน Facebook dtac เน็ตทำกินค่ะ
คนจะรวยเน็ตช่วยได้
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
สปอนเซอร์นะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์น้ำพริกบ้านทนายนะครับให้กับเชฟวันนี้นะครับ มาเต็มกับมาเต็มตะกร้าเลยใช้สองตัว <laughs> นะดังนั้นสปอนเซอร์ตัวอื่นสนใจติดต่อได้นะครับผมผมทำให้ได้หมดนะครับ ทำด้วยหัวใจด้วยอะ